ข่าวนี้นะคะทำเอาพระเอกหนุ่มตี๋อย่างอาเล็กธีรเดชเนี่ยออกอาการเขินไม่น้อยเลยนะคะเมื่อถูกถามถึงเรื่องราวความรักกับสาวโบเมลดาค่ะเจ้าตัวหลุดโป๊เองบอกว่าแฟนแล้วหนึ่ง ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์เป็นอย่างมากเลยนะคะหลังนักแสดงหนุ่มอาเล็กธีรเดชออกมาประกาศว่ากำลังคุยศึกษาดูใจกับนางเอกสาวโบเมลดาค่ะล่าสุดอาเล็กก็รีบออกตัวเลยนะว่าไม่อยากให้โฟกัสเรื่องความรักมากนักนะคะเพราะว่าอยากให้โฟกัสที่งานของสาวโบมากกว่าเนื่องจากอยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยค่อยเป็นค่อยไปค่ะซึ่งรักครั้งนี้จริงจังแน่นอนแต่ว่าไม่อยากให้กดดันคาดหวังกับคู่ของตนนะคะส่วนสถานะตอนนี้ยังไม่เรียกว่าแฟนแต่ว่าเอ๊ะยังไงตอนสัมภาษณ์หลุดโป๊ะเผลอเรียกแฟนแล้วค่ะลองไปฟังกันจ้ะ
เพิ่งเริ่มคุยกันอะไรเงี้ยเราก็อยากเราก็อยากจะแบบไปเจอ เพราะเราเรียนรู้กันทางโทรศัพท์เดียวไม่ได้ไงเราก็ต้องเจอเพื่อเรียนรู้กันบ่อยๆณตอนนี้ก็คือเรียนรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นยังไงก่อนดีกว่าเรียกว่ามันต้องแบบเรียนรู้ก่อนว่าเธอเป็นยังไงฉันเป็นยังไงอะไรต้องปรับจูนกันอันนั้นเดี๋ยวมันเป็นเรื่องในอนาคตของความสัมพันธ์แต่ว่ามันต้องมีจุดนั้นอยู่แล้วแหละแต่ว่าแค่จุดนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราจริงจังกับความสัมพันธ์นี้แน่นอนเล็กเองไม่อยากให้โฟกัสเรื่องเรื่องความรักของน้องมากคือของเล็กอะไรก็ได้แต่ว่าคือไม่อยากให้โฟกัสในเรื่องของความรักของน้องมากตอนนี้งานน้องเยอะชีวิตประจำวันเราก็อัปเดตกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่าเขาว่างเมื่อไหร่ก็คุยทุกวันสิคุยกับแฟนไม่คุยกันทุกวันเหรอ คุยกับผู้ชายอ่ะ ไม่ใช่ เนี่ยเอาไปเขียนแน่เลยอ่ะโหคือมันยังไม่ใช่เดี๋ยวเป็นระบอกเดี๋ยวเป็นระบอก
เอาไปเขียนแล้วจริงๆค่ะไม่รู้แหละแอบนับแล้วหนึ่งเหมือนกัน <laughs> หลุดปากมาเต็มคำขนาดนี
ค้รับอ๋อคุยกับแฟนไม่คุยเหรอ
ต้องคุยทุกวันไหมคุยกับแฟนอ่า
เออ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ